สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ วันนี้ในวันที่ฝนตกแล้วก็มีโควิดนะครับ เราทำอะไรไม่ได้ครับ เจอกันใน Discord นะครับ เค เค Remote Fight ไม่ก็มานั่งเล่นกันแบบนะ เอาแบบปลอดภัยนะ ในบ้านแค่คนสองคนนะครับ อะไรอย่างนี้ ดูแลตัวเองสุขภาพให้ดีนะครับ หมดโควิด เราเจอกันแน่นอนนะครับผม กิจกรรมรอเราอยู่เพียบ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 เลยนะฮะ วันนี้ครับสีเทาเจอสีเหลืองครับ คนเดิมครับ แอดมินหกอยากแก้แค้นนะครับ จริงๆเล่นสีเหลืองนะครับ แล้วถ้าแพ้เนี่ยมันก็จบไปนานแล้วนะครับ
<laughs> เออ
กรรไกรครับ
กันไกลนะครับกันไกล กันไกล
กรรไกรชนครับ
เลขสองแทนได้ไหมฮะ
กระดาษครับ
ห้า กันไกลครับ
เอาเลยเอาไปเลย
เริ่มก่อนเริ่มก่อน
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกแพ้ไม่จำนะครับ
ผมว่าผมน่าจะแพ้อีกรอบแล้วครับ
เปลี่ยนหนึ่งใบครับ
<laughs> เปลี่ยนสองใบครับ โอ้โห หนักหนัก
หมายถึงฝนใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> ฝนก็ได้
ฝนตกอีกแล้ว
เชิญ
เทิร์นจั่วเขา turn จั่ว
คืนนี้ไม่ว่าจะคืนไหน
โอเคครับผมอ่าทิ้งทิ้ง
คิดนานจริง ง่วงนอนชิบเป่ง
ผ่านเลยผ่านเลยมันมันลำมันลำ
เข้าเตือ
เด็ก
คิดนาน
เข้า
สายลำ
ไม่
เทิร์นจั่วนะครับผม
ไม่ต้องไลฟ์นะครับ <laughs> จบ turn เลยนะครับ
ทิ้งครับ
ผมมีสิทธิ์จะแพ้อีกรอบแล้วนะ
เริ่มหลังจั่วครับ
อาจจะตายได้เลยนะครับ
หลังจากนั้นครับ เสิร์ชคุกครับผม
อ๋อผมนึกว่าพี่จั่วได้ไปแล้ว
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
<laughs>
ที่ใส่ใบเดียว มันจะขึ้นได้ง่ายได้ยังไง ฮะ เนี่ยเช็คไปนี่คลิพลังครับ
เรามีกิจกรรมนะครับ แจกเพชรแดงเพียงคุณเอา ไอ ดี และ password มาส่งมาให้เรานะครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะลงคุกได้ก็ต่อเมื่อเราเอา ใบหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็นแวนก็ได้นะครับ เลสในลงมาก่อนนะ แล้วเลสนะครับ เป็นค่าคอร์สในการใช้ออเดอร์ใบนี้ครับ ยัดโซ่สามใบครับผม
เออ over ครับ over โอ้โหสุดยอดไปเลย
โอ้ trigger สามใบ
เรื่องส่งไอ ดี password อย่าส่งจริงนะครับ มันเป็นการดัก
ผมว่านี่โนกะเลยดีกว่า เอ้ยใจเย็นครับเกณฑ์หนึ่งเกณฑ์หนึ่ง
เอ้ยเบลอ เบลอครับ หน้าตาก็มองเกมไปด้วย
พี่โกงผมแล้ว เข้าเลย
มองเกมไปด้วย เฮ้ย
เหมือนพี่จะโกงผมเลยเมื่อกี้ใจแป้วไปแล้ว
เออ งงเหมือนกัน ยังเก็บเวลบอทแล็กอยู่นะครับ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำเหรอเนาะ
โชว์โชว์ เปิด top คลอโอ้ no ตีตี
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ชี้พลังอ่ะ
เอาดิ
นี่ไงไม่มี
โอ้โห ใบใช้ลงหมดเลย trigger รัวๆ เฮ้ย จะร้องไห้แล้วนะ อืม เหนื่อยเลยครับงานนี้ จำเป็นครับจำเป็น มือใบหนึ่ง
ใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งโอ้โห
สิบแปดครับ
อลังการงานสร้างเลย ผมให้ไปก่อนเลยสองใบ เดี๋ยวค่อยคิด <laughs> พลังแวนครับ หิวหิว
โอ้โห ขี้โม้จริงๆพลังแวนครับ
เจอเข้าครับเจอเข้า เอ้ย ผมก็ยังหิว
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบครับ ยี่สิบ
โอ้โห สองใบยัง
สองใบเลยครับ
สองใบแล้ว ยี่สิบสาม
โอ้ no จั่วครับจั่ว
เฮ้ย เมื่อกี้ไปส่งใบนะ
<laughs> ผมจะเอาอะไรไปชนะนี่
เออ คว่ำได้นี่ คว่ำมาเด้ มันใช้คว่ำสองกับคว่ำหนึ่งเองอะ คว่ำหนึ่งไถ คว่ำสองใช้ความสามารถไง
สามใบครับจะจั่วหนึ่ง
ได้ครับ
โซบัสหนึ่ง ความหนึ่ง เรียกมาเลย ทุกตัวลบห้าพันนี่พลังสูง อ่ะเดี๋ยวผมจะอย่างนี้ก่อนจะได้รู้ลบห้าพัน
อืม บวกห้าพัน
เลือกตัวนี้บวกหมื่น
มาบวกหมื่นนะ
เลือกคนนี้บวกห้าพัน
ลูกเต๋าตัวเองก็ไม่ใช้นะครับ ใช้ลูกเต๋าคนอื่นเขานะครับ
เฮ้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 แวนการ์ดสามไรครับ
อือฮึ นะ ไม่เป็นไรครับ ไปบอกเขาเดี๋ยวว่าอัดคลิปอยู่
เจอซีรีส์พี่
อันนี้นี่จะบูทหรือไม่บูทก็เหมือนกันเลยนะครับผม ไม่คิดมากเลยฮะตอนนี้ อ่า เอางี้ดีกว่า
ตีเข้าไงแดม
ยี่สิบ
ตีเข้าไงแดม
ใช่ครับผม ตีทำไมแวนการ์ดอ่ะ
โถเอ้ย โถเอ้ย
โอ้โห
โถเอ้ย โถเอ้
เครียดเครียด
ย นี่นะครับ สายปีก็มานะครับ โอ้เอ้ย นี่เบต้าจริงวะเนี่ย เล่นปีมากเลย
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ลุกลุกครับลุกบวกหมื่นห้า
โอ้ย
ตีครับตี
อ่ะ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 
อ่ะหงายแดมชาร์จครับหงายแดมชาร์จ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันแน่มือกี่ใบครับ
สามใบ
มือสามใบ
ปรีว่า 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 โอ้ คิดนายต่างหาก เดี๋ยวไปเรียกนะ ไปเข้าไปนอน
ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้ สายปีว่ะ โอ้ นี่นะครับ สายปีนะครับผม โอ้เล่นซาปีเลยเสียชื่อเลย <laughs> โอ้น้องทำอะไรของน้องเนี่ยเสียชื่อไหมเนี่ย
ช่วงช่วงนี้กำลังมึนมึนเมาอะ
โอ้
ว่าเล่นอะไรอยู่
สายปีนะครับสายปีเอ้ยยังดิ จั่วยังวะจั่วแล้วโอเค อะไรเนี่ยทำไมเล่นอย่างนี้ <laughs> มือกี่ใบ
ห้าใบอะ
ขอใบหนึ่งได้ป่ะล่ะ
โอ้โห ก็ยังได้นะครับผม
อืม
ไม่ไม่บาสเหรอครับ ไม่คว่ำเหรออ๋อสอดซูอย่างเดียว
ถอดโซแล้วไง มึงเล่นเป็นมะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวคิดแป๊บคิดแป๊บ
โอ้ยเร็วๆดิ
<laughs> อันนี้นี่กันนี้ โอ้โห
ถ้าคนมันจะได้ยังไงก็นี่ก็สามได้อยู่แล้วอ่ะ
สองไดครับสองได
สามได้
สามใบครับถึงสามได
เอ้ย
บวกหมื่นครับบวกหมื่นเฉยๆใจเย็นพี่
เอาดีๆดิ
หนึ่งหนึ่งใบบวกหมื่น สามใบสามได
จริงเหรอเออเออเออเบอร์เบอร์เบอร์เออเออใช่ใช่ใช่ลืมลืมลืม
ใช่ใช่
เฮ้ย
ไม่เอาอย่าโกงผม
ไม่โกงหรอกเอาดิอ่ะ
<laughs> เขาเลยเขาเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยคินี่ครับแล้วก็แล้วพลังเท่านี้เลยครับผม
พลังแวนครับ
ไม่เป็นไรครับเรา เราก็ยังหมื่นแปดอยู่ดีนะฮะ
อันนี้บวกหมื่นนะครับ
เอาเด็เด็ชอบไหมเหรอ
คนนี้เหรอ
เออ ไม่ตีอะไรอ่ะตีข้างหลัง
อ่ะรัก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 
เออตีข้างหลังไม่ได้นี่เอาเลย
จวดจวด
ง่วงอ่ะเล่นอย่างนี้ง่วงอ่ะไม่มันเลยอ่ะบอสดูดิเล่นปีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ผมขอโทษ
ดูดิโอ้โหชักว่าวอีกต่างหากโอ้โห นี่มันสีเหลืองจริงปะเนี่ย
โซบรัส
อ่าทำทำทำ
โซบรัสเหรอ โซบรัสดีไหม
คิดนานด้วยครับ
มือมันไม่ได้จริงๆครับ
ให้ผมไปนอนก่อนไหมเดี๋ยวเรียกผมนะ
ไอ้เหี้ย บวกห้าพัน
เออ
แวนการ์ดสามไรจนหนึ่งเออเมื่อกี้ลืมจั่วโอ้ no
จั่วจังหวะไหนอะ
เล่นยังไงเนี่ย
จั่วดิจั่วดิ
อันนี้จั่วแล้วไม่เมื่อกี้ลืมจั่วรอบหนึ่ง เล่นพลาดเล่นพลาดสองหมื่น
อ่าเชิญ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 
แวนการ์ดแวนการ์ด
เป็นการเหรอเนี่ย เลียใช่ไหม
ใช่ใช่
อะไรของเองวะ
ฟอน
เออ
ลุก ขอรุกหน่อย ขอรุกหน่อย
โอ้ยง่วง
ตีครับแวนการ์ด
เชิญเชิญเชิญอ่ะเชิญ
ตีแวนการ์ด
อืมอืมมาเชิญเชิญเชิญอ่ะเชิญเชิญอืมเขาเทิร์นจวดแล้วครับ
ผ่านเลยครับ
ง่วงเลยอ่ะเพอร์โซนาไลน์ครับผม สองตัวหลังครับ ซ้ายขวาเลย ความหนึ่งถอดโซนหนึ่งครับ ตัวหลังครับ มีสามใบตัวหนึ่งครับ สามสามสามได้ครับ
มือสั่น <laughs> ผมจะมาแพ้อะไรอย่างนี้ก็นี่แน่ over trigger ครับ
สามสาม over trigger มันห้าหมื่นหกหมื่นสามเองนะ
หกหมื่นสามฮะ
ฮะ
สามได้ฮะสามได้
โดนนะเนี่ย
อ๋อ
เออ โอเค
<laughs>
บอดสนิทเลย โอ้ย แม่ ทำไมบอกอย่างนี้ตลอดเลยวะ อ่ะสองหมื่นอ่ะสองหมื่นอ่ะ โอเค บ้าเอ๋ย ได้มาสองใบก็จบแล้วเนี่ยเกมนี้ โอ้ย
ผมยังไม่มี over เลยไอ้ผมก็มีเอามา ride เลยพี่ สองตัวครับสองตัว
เออ
ถอดหนึ่ง หนึ่งตัว
อืมอืม
บูทได้
อืมอืม
วันกด
เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ
สามสาม
วันกุส
เท่าไหร่อ่ะ ปล่อยเลยปล่อยเลย
ยี่สิบ
ลืมไป
ขี้
อืม ลงไหนอ่ะ
พลังข้างนี้ก่อน
ชี้ไหน
ขี้แวนขี้แวน
อ่า
ขี้ไม่มีเกรดสาม
สองได้ครับ หนึ่ง ขีพลังแวนครับ
ทิ้งลุกครับทิ้งลุกลุกคู่
ลุกครับ ลุก ลุกเลยครับ
อืม มีเยอะจัง ปับปับปับ วันการ์ดสี่สิบข้างนี้ก็สี่สิบเหมือนกัน
อืม แรงมากครับผม นี่ยี่สิบสาม สามสิบแปด อ่ะ สี่สาม
แอ สี่สิบ
อืม พี จี ครับ ผ่านยัง
เอาเลยครับ
ก็เทิร์นจั่วมือกี่ใบอ่ะ พัสนาลาย มือกี่ใบอ่ะ
ห้าใบครับ
ห้าใบก็จบแล้วมั้ง
ห้าใบถึงขั้นจบเลยเหรอพี่
ไม่แน่ใจ ลองก่อนได้ เอาหนึ่งแล้ว
อืม นี้
อืม
อันนี้อันนี้ ก็ดี
เดี๋ยว
คิดแป๊บคิดแป๊บ
มี พีจี ไม่ใช่เหรอ กลัวอะไรวะ ความหนึ่งครับ พอหลังสองใบไหนก็ได้มาเถอะ อันนี้ครับ ความหนึ่งถอดโซอยู่ พอหลังอีกใบหนึ่ง แล้วผมจะได้ จั่วหนึ่งใบครับ มือเหลือสี่เนาะ
ครับ
ต้อง พี จี รัวๆเลยนะครับ ถ้า พี จี ไม่รัวนี่อาจจะโดนรัวได้นะครับ <laughs> โอ้ยยังไม่ถึงแฮะ เอา พี จี มา โอเค โอ้ย สักใบ ไม่เลยโอ้ย
ผมก็หมดตัวแล้วเนี่ย
โอ้ ยแป๊บนึงดิ
ใครใครก่อนก็สองหมื่น
แป๊บนึงดิ คิดก่อนดิ ให้กูคิดบ้างดิ โอ้ย เอา หมื่นแปดอะ สองหมื่น สองหมื่นห้าอะ
พีจี
โอเค โอ้ย
จัว โอ้จัวเพอร์โซนา
โอ้โห แม่ง
จัว
นี่โม้มากเลย นี่กูบอดหลายตาแล้วเนี่ย บอดทุก turn ที่ตีเลยครับ ไม่มี trigger เลยฮะ
จั่วดีครับจั่วดีจั่วดีก็ต้องเอาไปยัดต่อบวกหมื่นนึงนะครับ
เฮ้ ย ลำบากแท้
บวกตัวนี้ครับหมื่นหนึ่ง
แพ้พอใจไม่ได้เลยเลยนี่แหละ
โซบัสหนึ่งครับโซบัสหนึ่ง
โอ้ย
โซบัสสองครับบูทได้นะครับผมแวนการ์ดเลยไม่คิดมาก
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าหมื่น
อืม นี่นะ ก็
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลดห้าพันด้วยผมลดห้าพันด้วยผมขอโทษอันนี้ลดห้าพันนะเหลือสี่หมื่นห้า
อืม อืม ตอนนี้สี่หมื่นสาม เอ้า
แวนการ์ด
มาเลย
เกตสามเกตสาม
โอ้ย
ลุก บวกสองหมื่น แวนการ์ด
อะไร
อันนี้สี่หมื่นสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้า เออ ไม่พอครับผม
เย้
โอ้ ดีใจเฮียอะไร กูได้ไม่ได้สักอันเจ็บ กูไม่มี trigger มึงบ้าปะเนี่ย อันนี้คือ beta แล้วใช่ไหม นี่มันดวงล้วนๆเลย ไก่วะ นี่นะครับ จบคลิปแล้วนะครับ น้องๆก็ตัดสินใจเองนะครับ นั่น beta นะครับ ดู trigger กูดู ครบเลย โอ้ beta ทำได้แค่นี้นะครับผม
โอ้ยมัน
เขาทั้งคีทั้งอะไรนะครับ ผมไม่มีอะไรเลยเขาเกือบแพ้นะครับ
มัน มันอยู่ที่ดวงครับผม
มันไม่อยู่ที่ deck นะครับ ไอของพวกนี้ไม่อยู่ที่ deck นะครับผม แม่งไก่ที่หาย โอ้